สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่หมอปันปันกับเพจเช็คดวง by กองสลาก .com ค่ะ วันนี้เราจะมาเช็คดวงรายสัปดาห์กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นนับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งเดี๋ยวแม่หมอปันปันเนี่ยจะเช็คให้เลยว่าสัปดาห์นี้ผู้ที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ยจะเจอเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มเช็คดวงของวันจันทร์กันได้เลยนะคะสำหรับวันจันทร์ โอ้วันจันทร์ของคุณเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะจะเจอเรื่องที่แบบว่าต้องฝ่าฟันสู้งานหนักหน่วงมากเป็นพิเศษเลยค่ะบอกได้เลยว่าสัปดาห์นี้ชาววันจันทร์น่ะเตรียมตั้งรับเลยค่ะเหนื่อยแน่นอนสู้ๆค่ะ <laughs> ไปต่อกับวันอังคารได้เลยนะคะวันอังคารเรามาดูกันเลย โอ้วันอังคารสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยใครที่ ทำงานกับเจ้านายที่มีความเข้มงวดอะไรแบบนี้ สัปดาห์นี้คุณจะเจอเรื่องกดดันเป็นพิเศษบอกได้เลยว่าหนักหน่วงค่ะการทำงานขอให้มีสติตลอดเลยค่ะ วันพุธเรามาดูกันเลย สำหรับชาววันพุธในเรื่องการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะอยากให้คุณเนี่ยลดความจุกจิกความเยอะสิ่ง everything jingle bell ของคุณหน่อยค่ะเพราะว่าคุณน่ะยุ้มยิ้มจุกจิกกับเรื่องเล็กน้อยซึ่งมันจะส่งผลให้เพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ยแอบเบื่อเบื่อแอบนอยๆคุณนะคะเราไปต่อกันเลย วันพฤหัส โอ้บอกได้เลยว่าสัปดาห์นี้ของคุณเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นช่วงกอบโกยน้ำขึ้นให้รีบตักเลยนะบอกเลยสำหรับวันพฤหัสเนี่ยเพราะว่าความสามารถของคุณในหน้าที่การงานของคุณตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์หรือการทำงานที่ทำอยู่ตอนนี้บอกได้เลยว่าเข้าตากรรมการสุดๆปังมากๆบอกเลย สำหรับชาววันศุกร์ในเรื่องงานเนี่ยเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรอยู่แล้วเห็นปะได้ตั้งแปดไม้เท้าเนี่ยดังนั้นอยากจะให้รักษาความดีความขยันหมั่นเพียรอันนี้ของคุณไว้สำหรับใครที่อยู่ในเรื่องการเรียนเนี่ยก็คือถ้าอ่านหนังสือเยอะๆหมั่นทบทวนบ่อยๆเนี่ยเกรด เอ ไม่หนีไปไหนแน่นอนบอกเลย วันเสาร์เช็คกันเลยว่าเป็นยังไง อู้วันเสาร์บอกเลยว่าคุณน่ะโคตรดวงดีในเรื่องการเงินเลยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ทองของคุณเลยแหละวันเสาร์อยากจะลองเสี่ยงโชคหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมือขึ้นมือเฮงสุดๆไปเลยบอกเลยดีสุดๆสำหรับวันสุดท้ายของสัปดาห์ก็คือวันอาทิตย์นั่นเองเรามาเช็คดวงสำหรับของวันอาทิตย์กันเลย โอ้วันอาทิตย์ค่ะคุณขาอาทิตย์นี้ชาววันอาทิตย์เนี่ยแม่หมออยากจะให้ลดอย่างเดียวเลยนะคือเรื่องการใช้อารมณ์การใจร้อนของคุณในหลายๆเรื่องสำหรับอาทิตย์นี้ไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินความรักของคุณเนี่ยช่วงนี้บอกได้เลยว่านิ่งไว้อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครเด็ดขาดบอกได้เลยว่าชาววันอาทิตย์อาทิตย์นี้เงียบไว้เถอะเดี๋ยวศัตรูจะแพ้ภัยไปเองด้วยเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับดวงรายสัปดาห์ที่แม่หมอได้ทำการเช็คไปให้เรียบร้อยแล้วเรามาคอมเมนต์กันได้เลยนะแล้วสำหรับใครที่สัปดาห์หน้าอยากให้แม่หมอเนี่ยเช็ครายสัปดาห์เป็นเรื่องอะไรเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันค่ะแต่อย่างที่แม่หมอบอกเรื่องดวงเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะดวงห้าสิบการกระทำห้าสิบใช้ชีวิตอย่างมีสติกันมากๆนะคะทุกคนแม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะบ๊ายบาย
กองสลาก .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ ซื้อง่าย จ่ายเต็ม แปดสิบ บาท ไม่มีค่าบริการ